สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็ที่เห็นอยู่ก็เป็นสูตรนะฮะ เลขไม่มาสองตัวล่างนะครับ ก็วันนี้เราจะเอามาอ้างอิงกันต่อนะครับ จากสูตรนะฮะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใหม่ที่ยังไม่ได้เข้ามาดูคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือ ตัวหนึ่งเก้านะฮะเป็นตัวตั้งนะครับ แถวที่สองก็เอาสองตัวล่างนะฮะของงวดที่ผ่านมาตั้งนะครับ ผลลัพธ์ออกมาก็ได้เท่าไหร่นะฮะ ก็เอาแถวที่สามผลลัพธ์นะฮะ เก้า เก้า เก้าได้แปดนะฮะหนึ่งบวกแปดได้เก้าก็เอาสองตัวนะฮะแถวที่สาม มาบวกกันนะฮะ ก็ ผลลัพธ์นะฮะ ได้เจ็ดนะฮะ ก็เจ็ด จะไม่มาทั้งสองตัวนะฮะทั้งสิบทั้งหน่วยนะฮะ เอามาจับ คู่กันนะครับจับคู่กันก็จะได้ชุด อย่างนี้เลยนะฮะ หัวเจ็ดก็ได้สิบคู่สิบชุดนะครับ เจ็ดหลักหน่วยก็ได้เก้า เก้าชุดนะฮะทั้งหมดก็เป็นสิบเก้า สิบเก้าชุดนะครับอ่า จะไม่มานะครับอ่า ตัวนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับอ่า เอฟ ซี ลองเอาไป คำนวณดูก่อนนะฮะเพราะว่า สูตรนี้นะครับ ปีหกหกคือผ่านทั้งยี่สิบสี่งวดเลยนะครับอ่าสูตรนี้นะอ่า เอาใช้เวลาห้านาทีสิบนาที นะฮะไปคำนวณ ย้อนหลังเก็บเป็นข้อมูลดูนะครับอ่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับในการเปรียบเทียบนะฮะเปรียบเทียบรัฐบาลไทยนะครับ อ่า วันนี้จะมีตัวไหนต่อมาดูกันนะครับอ่า เลขลดต้นทุนนะฮะไม่มาสองตัว ล่างนะครับ ไม่มาสองตัวล่างนะครับ วันนี้วันนี้นะครับก็ ผมจะ ขออนุญาตขึ้นต้นตัวนี้เป็นทางการอีกนิดนึงนะครับภาษาอังกฤษนะฮะ ก็ Happy New Year นะฮะ เอฟ ซี ซาอุดิอาระเบีย Happy New Year เอฟ ซี เมียนมาด้วยนะครับ ก็ไม่คิดว่า เอฟ ซี ทั้งสองประเทศนะครับ เขาจะดูในช่องของเรานะครับ บ้านเขาก็ จะมีแนวทางการคำนวณการเล่น เหมือนบ้านเราเหมือนกันนะครับทางซาอุดิอาระเบีย นะครับ เหมือนกับบ้านเรานะฮะ ไปเล่นตำไทย ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บเวียดนามแบบนี้เลยนะครับอ่า ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามกันนะครับอ่า เอาเป็นแนวทางนะครับเปรียบเทียบนะครับวันนี้ อีกยี่สิบคู่นะฮะยี่สิบคู่ที่จะไม่มาตัวนี้ก็เป็นสูตรที่หนึ่ง ที่ เอาเป็นว่าอีกสูตรหนึ่งนะฮะอีกสูตรหนึ่งนะฮะที่ปีหก หกนะครับ เขา ผ่านทั้งยี่สิบสี่งวดนะครับมีอะไรมั่งฮะเก้าสอง ศูนย์สาม หนึ่งสี่ สองห้า สามหก สี่เจ็ด ห้าแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ แปดหนึ่ง นะครับอ่า นี่ก็อีกสิบชุดนะ เลขจะไม่มาล่างนะครับ อันนี้สูตรนี้ ที่คำนวณได้มาปีหกหกนะครับก็ผ่านทั้งยี่สิบสี่งวดนะฮะอีกหนึ่งสูตรนะครับที่ปีหกหกก็ผ่านนะครับคือเลขไม่มาล่างนะครับ สูตรอีกสูตรนี้ก็คำนวณได้นะครับ เก้าสามนะครับ ศูนย์สี่ หนึ่งห้า สองหก สามเจ็ด สี่แปด ห้าเก้า หก หกศูนย์นะครับ เจ็ดหนึ่ง แปดสอง นะครับ ตัวนี้ก็คือ อีกสิบชุดนะฮะ เลขจะไม่มาล่างนะครับ นะครับ เลขจะไม่มาล่างนะครับ อีกหนึ่งแนวทางนะครับ ทั้งหมดสองสูตรนี้นะฮะสองสูตรนี้ สูตรนี้ก็ผ่านที่คำนวณได้ปีหกหกไม่มาทั้งยี่สิบสี่งวดอีกสูตรนี้ก็ ผ่านนะครับเลขจะไม่มาก็นี่ได้ ถ้า เอฟ ซี มีเลขในใจก็เอาไว้พิจารณานะมันจะไม่มาล่างนะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะตามความเป็นจริงเลยนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งที่จะไม่มาล่างที่เราคำนวณอ้างอิงได้จากสูตรที่ผ่านมานะครับ ไม่มาล่างนะครับ ไม่มาล่างนะครับ มีเลขอะไรก็คือ เจ็ดนะครับ เจ็ดนะครับ ตัวนี้ก็อีกหนึ่งสูตร ที่ปีหกหกผ่านนะครับอ่า เลขไม่มาล่างเจ็ดเลยนะฮะ อ่าและอีกสูตรหนึ่งนะฮะ อีกสูตรหนึ่งก็ ผ่านนะฮะอีกสูตรหนึ่งนะฮะก็อีกตัวหนึ่งก็คือ อีกสูตรหนึ่งนะฮะอีกสูตรหนึ่งก็คือแปดนะครับแปด นะฮะนี่ก็อีกคืออีกสูตรหนึ่งนะครับอ่า ไม่มาล่างเลยนะครับ อ่าและอีกสูตรหนึ่งนะฮะสองสูตรเลยคำนวณได้เหมือนกันก็ เลขไม่มาหน่วยนะครับ ไม่มา หน่วยนะครับเลขไม่มาหน่วย เลขไม่มาหน่วย เลขไม่มาหน่วยก็คือ อ่าสูตรนี้นะฮะได้เจ็ดเหมือนกันเหมือนกับ หลักสิบเลยนะครับอ่าเลขไม่มานะฮะก็คือหน่วยก็ไม่มาเจ็ดเหมือนกัน อีกหนึ่งตัวอ่าอีกสูตรหนึ่งก็ ชนกันเลยนะฮะอ่าแปดนะครับ สูตรนี้ปีหกหกก็ผ่านทั้งยี่สิบสี่งวด เลขไม่มานะครับ อีกสูตรนี้ก็ได้แปดงวดนี้นะครับได้ได้ชนกันเลยนะครับไม่มาล่างนะครับหลักหน่วยนะฮะหลักหน่วยนะครับ ของงวด เจ็ดนะครับเดือนหนึ่งนะครับ สองสี่นะครับ นะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นสูตร ไม่มาล่างนะครับสูตรไม่มาล่างเลขลดต้นทุนนะครับ อ่าก็ คำนวณตามสูตรที่ ผ่านนะฮะทั้งยี่สิบสี่งวดของปีหกหกนะฮะตรงนี้ก็หนึ่งสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรแล้วนะครับสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรในนี้มีหกสูตรนะฮะ ใช้หกสูตรที่ผ่านยี่สิบสี่งวดของปีหก เขาเดินเราก็เดินต่อนะฮะก็เอามา ดูว่าของปีใหม่ ปีนี้นะฮะต้อนรับปีใหม่ นะครับว่าเขายังเดินต่ออยู่ไหมนะครับถ้าหลุดสูตรใดสูตรหนึ่งก็คือหลุดนะครับแต่ว่าที่เอามานี่คือ เป็นสูตรที่คำนวณแล้วผ่านทั้งยี่สิบสี่งวดในนี้มีอยู่หกสูตรนะครับ เอฟ ซี นะอ่า อ่าก็เอาเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับเอาไว้เปรียบเทียบรัฐบาลไทยนะครับก็ เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้ดูนะครับว่าโอเคไหมนะฮะเรา งวดนี้เป็นงวดต้นปีนะฮะเราก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับแล้วก็เอาไว้เปรียบเทียบเป็นฐานข้อมูลนะฮะวันนี้งวดแรกนะฮะก็ลองเอาเก็บไว้เป็นฐานข้อมูลได้ถ้า เอฟ ซี สนใจนะครับอ่าก็ตามสโลแกนของเราเลยนะฮะ ชอบก็ตามงามก็จัดนะฮะขัดก็ผ่านนะครับอ่าลองลองดูนะฮะ งวดนี้เป็นงวดแรกเราจะไว้เป็นฐานข้อมูลกันนะครับ และไอตัวนี้ก็คำนวณ เลขเด่นนะฮะก็คำนวณจากในนี้หกสูตรก็เอามาตัดนะฮะผมแต่ก็เอามาลงให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน คร่าวๆก่อนนะครับว่า ตัวเด่นจะมีตัวไหนนะครับ เผื่อเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ แต่เราเอาไว้เป็นฐานข้อมูลนะฮะเบื้องต้นก็งวดแรกเราจะไว้เป็นฐานข้อมูลก่อนนะฮะว่า ปีนี้เขาจะเดินผ่านไหมนะฮะแต่ว่าผมก็เอาจากสูตรตรงนี้หกสูตรแล้วก็ ทั้งหมด ที่จับมาได้คู่เด่นก็ใช้สิบกว่าสูตรเหมือนกันนะฮะอีก แปดถึงเก้า สูตรไม่ได้ลงในหน้านี้นะครับก็ เอามาคำนวณนะครับเพราะว่าถ้าสูตรไหนหลุดหนึ่งสูตรก็คือหลุดนะฮะ ดูนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ให้เป็นแนวทาง ตัวนี้ก็คือคำนวณจากสูตรเลยนะครับตัวตัวเด่นนะครับเด่น ที่คำนวณจากสูตรแล้วเราจะได้อยู่ประมาณแค่นี้นะ เอาไว้เป็นฐานข้อมูลก่อนชุด งวดแรกนะครับงวดแรกนะฮะ ก็จะมีอยู่เก้าชุดนะครับ เอฟ ซี นะเก้าชุดนี้นะครับ ก็ ลองดูว่า ชุดไหนจะมานะครับ ชุดไหนจะมานะครับชุดไหนจะมา ลองดูนะครับ ว่าจะโอเคไหมนะครับชุดไหนจะมาเรามาลุ้นกันนะครับ ชุดไหนจะมานะก็คือ เอาเผื่อพี่น้อง ซาอุดิอาระเบียแล้วก็ เมียนมาด้วยนะครับ ก็ลองดูก่อนนะฮะเป็นฐานข้อมูลก่อนนะฮะจากการคำนวณนะฮะก็ จะได้อยู่ประมาณนี้อ่ะลองดูนะครับอ่ะตัวนี้ก็คือ ไม่มานะครับยี่สิบ ยี่สิบคู่ตรงนี้ด้วยนะฮะตัวนี้ก็คือ เด่นนะฮะชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นก็จะได้ประมาณเก้าคู่ลองดูเป็นข้อมูลก่อนนะครับของงวดนี้นะฮะ งวดนี้เลยนะครับ ชุดเด่นนะฮะเก้าชุดเด่นล่างนะครับ ครับทั้งนั้นเรื่องนี้ก็ปีใหม่แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ จงมีความสุขความเจริญนะฮะโชคดีเป็นของ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีครับค่อยพบกันใหม่นะครับ